5 4 3สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้หนุ่มๆมาในแบบไหนคืออะไรยังไงวันนี้
ไปเริ่มอะ
เริ่มจากน้องพีมานะ
ผมมาในลุคแบรนด์แซงโลลองครับผม
ครับผม
เป็นเสื้อสูทแบบ smart smart แล้วก็ติดเซ็กซี่นิดๆครับ
ครับ
โอ้ยเซ็กซี่นี้
ใช่ครับ
ผมมาในนามของ Off White ครับผม เป็นเสื้อคอกลมแล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตเหมือนกันครับ
ครับผมมาในนามของโค้ชครับก็จะมีความ street แล้วก็ความเขาเรียกว่าเป็นตัวเองแล้วกันผมรู้สึกว่ามันเข้ากับผมมากช่วงนี้ครับ
ครับ
แต่หนุ่มๆก็แบบว่าชอบแฟชั่นอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
<laughs>
ครับ <laughs> ครับ
ครับผมแซงโลลองฮะ
Off White ฮะโค้ช
Yeah coach yeah
เนี่ย
ครับผม
ครับผม
เอาจริงๆผมเอาของผมก่อนแล้วกันผมชอบ เพราะว่าล่าสุดไปปารีสมา แล้วแบบว่าได้ชอบแต่งตัวที่ปารีสแบบประมาณนี้คือหมายถึงว่ามีเสื้อคอกลมแล้วก็มีแจ็คเก็ตสวมอะไรเงี้ยเลยแบบว่ารู้สึกถูกกับลุคประมาณนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมชอบนะครับส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนตัวผอมนิดนึงแต่ว่าใส่อันนี้มันรู้สึกแบบไหล่มันแบบกระชับมัน smart แล้วก็
ไหล่กว้างไหล่กว้าง
แบบ ไหล่กว้างฮะแล้วก็แบบติด เซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงแบบว่านิดนึงอะแอบเผ็ดนิดนึงฮะ
แอบเผ็ด
ปกติเราแต่งแบบนี้อยู่แล้วบ้าง
ก็มีบ้างครับผมแต่ว่าได้แซงโลลองมาก็ ครับก็ได้ใส่อย่างนี้ฮะ
ครับก็จริงๆก็เป็นเรียกว่า casual look ที่เหมือนแบบผมมาชอบใส่ประมาณนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบวันที่ไปเดินห้างไปเที่ยวไปถ่ายรูปหรือว่าเป็นวันที่ซ้อมเต้นก็ตามเพราะรู้สึกว่าแบบนี้มันมีความ street แล้วก็อันนี้ผมพูดว่ามันมีความเป็นตัวผมมากก็เลยเหมือนแบบค่อนข้างชอบลุคนี้ของโค้ชมากๆครับผม
ซ้อมเต้นนี้ใส่กระเป๋าเลยไหมฮะใส่กระเป๋าเต้นเลยปะ
โอ้เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดูครับ
อ่า ครับผม
อย่างเมื่อกี้ให้กำลังใจเพื่อนๆน้องๆเดินแบบกันเลยกันนะ
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ย
เมื่อกี้นี่ผมตบมืออย่างนี้เลย
จริงครับ
คนอื่นนี่ผมตบมือแต่ว่าพอเพื่อนๆมา
ถ่าย ชอบ ตบอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยฮะแบบ
เห็นน้องไทยชอบแกล้งน้องไทยมองเห็นมองไปที่น้องไทยน้องไทยแอบยิ้มอยู่
ใช่ฮะ มีพี่อรันแอบ
แอบเดินอยู่มองมองเล่ๆอยู่อะไรอย่างงี้ครับผม
หันมาเหล่ด้วยฮะ ใช่
น่ารักดีครับน่ารักดีใช่ครับน่า
น่ารักดีน่ารักดีชอบลุคน้องเน็กด้วยวันนี้แบบเห็นแบบมาเป็นเดรสขาวๆ
ปกติจะเดินด้วยกันปกติจะเดินด้วยกันแบบ
ชอบมาก เออปกติ
ใช่
แล้วแบบครั้งนี้มานั่งดูก็รู้สึก
เป็นพี่ไงพี่
ครั้งนี้นั่งกินน้ำอัญชัน
ภูมิใจภูมิใจ
นั่งดูดน้ำอัญชันนั่งดู
น้ำมันชัน
นั่งตบมือครั้งแรกก็รู้สึกดีฮะครับขอบคุณครับ
รู้สึกดี เป็น position นิดนึง
ครับได้ฮะ
ครับ
ฝากงานวันนี้หน่อย ฝากงานวันนี้ก่อน
ฝากงานวันนี้
เชิญ
ครับก็ฝากงานWorld Fashion Trend ครับผมสยามพารากอน 2024 ด้วยนะครับ พวกเรา BUS ก็มาในนามของ 3 แบรนด์นี้ก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าติดตามงานนี้ด้วยครับผม
ครับ
พูดถึงงานของเราหน่อย
ฝากผลงาน
เดินสาย
อ๋อ
อ่า
ครับก็ความจริงล่าสุดเราเพิ่งปล่อยเพลง Watch Your Step ไปครับก็ตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่ครับน้องดิม
ใช่ 2 ล้านครับผม
2 ล้านแล้วก็
ตอนนี้
ครับอยากให้ทุกคนช่วยช่วยกันปั่นช่วยกันดูด้วยเพราะว่า
ไปถึงแบบว่า 10 ล้านนะฮะครับก็เท่าไหร่ก็ได้แล้ว
ได้เท่าไหร่เลยแบบเรื่อยๆเท่าไหร่ก็ได้เลยอยากให้ช่วยกัน
10 ล้านมีอะไรแฟนๆมีหัวใจให้ครับผม
<laughs> ครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็กำลังจะมีซิงเกิลใหม่ปล่อยครับผมเพิ่ง
ครับ
เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานเนาะใช่
ใช่เพิ่ง launch แบบเป็นเหมือนแบบว่าอะไร photo spoiler
เรียกว่าแบบเป็น release plan ละกัน release plan ละกันว่า
release plan ของซิงเกิล3
เราจะมีอะไรบ้างในแต่ละวันครับผมก็จริงๆวันนี้ก็เพิ่งมีแบบ
ครับผม
challenge ปล่อย challenge ไป
Challenge
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับให้เราไปแกะท่ากัน
ก็ถือว่าเป็นการ spoil เยอะมากเลยวันนี้
ไปดูได้ที่ไหนครับน้องพิม
ไปดูได้ที่ bus.becauseofyouishine ครับใน IG ครับผม
ครับผมไปดูได้ครับครับผม
สีฟ้าป่ะ
เพลงใหม่เราก็จะวางแผนที่จะไปโชว์ในแต่ละ ตรงแต่ละใหญ่ๆเหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีโอกาสที่มาที่นี่ด้วยครับ ครับ
อ่ะอย่าง
ใช่ครับ
กิจกรรมล่าสุดที่ไปแบบหลาย ๆ ที่มาอย่างเงี้ยแบบว่าแฟนๆคือตามให้กำลังใจแบบหนาแน่น
ครับ อ๋อ ครับ busking
Busking busking
Busking ครับ
ใช่
บอก
Busking all day yeah
busking บอกเลยว่าก็สำหรับเราเรารู้สึกว่าแบบมันเขาเรียกอะไรมันยิ่งใหญ่มากคือไม่นึกว่าคนจะมาดูเยอะขนาดนี้ครับก็เอาจริงอยากขอบคุณทุกคนที่มาดูพวกเรา
อืม
busking ไม่ว่าจะ ห้างไหนก็ตามที่ไหนก็ตามก็
ใช่ครับ
ขอบคุณมากรู้สึกแบบได้รับกำลังใจมาแบบ
อบอุ่นหัวใจ
ใช่ใช่
อบอุ่นหัวใจมากครับผม
ใช่
อย่างกิจกรรมนี้มันเกิดจากอะไรอะทำไมเราถึงแบบเลือกตัวนี้มา
เอาหมายถึง busking ใช่ไหมฮะ
หมายถึงว่าทำไมอ๋อ
เหมือนในตอนแรกในรายการ789 Survival มันมี
เคย
ที่เราเคยออกไป 24 คนอยู่แล้วครับ busking
ใช่เคยมี busking มาก่อน
ครั้งแรกเลยครั้งแรกของเรา
ใช่ครับแล้ว ใช่ครับ แล้วก็ครั้งนี้ได้มีโอกาสไป busking ได้ไปเจอแฟนๆก็ รู้สึกดีแต่ว่ารู้สึกว่าโตขึ้นนิดนึงครับ แต่ว่าก็ความรู้สึกที่มีให้แฟนๆหรือว่าแบบความอบอุ่นที่เขามีให้เราก็เหมือนเดิมแล้วก็แบบ
เดี๋ยวไม่เคยเปลี่ยน
มากขึ้นด้วยครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้มีแผนไปหาแฟนๆต่างจังหวัดบ้างไหมอะไรยังไงไหมคะ
อุ้ยแผนต่างจังหวัดแล้วฮะ
อ๋อ มีอยู่นะ
มีอยู่เหรอ
มีอยู่มีอยู่ครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องอุบไว้ตามสไตล์
ให้เป็นเรื่องของอนาคตนะ
แต่ว่า
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับตอบแบบนี้ดารา
ใช่ครับ
เป็นเรื่องของอนาคต
อนาคต
ครับ
ครับ
อยากล้วงอะไรต้องถามซ้ายถามขวา
ต้องถามทีมทีมจะบอก
ถามอะไรฮะ
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับตอบแบบนี้ดารา
ใช่ครับ
เป็นเรื่องของอนาคต
อนาคต
ครับ
ครับ
อยากล้วงอะไรต้องถามซ้ายถามขวา
ต้องถามทีมทีมจะบอก
ถามอะไรฮะเดี๋ยวไม่ถามผมถามพี่กลับนะฮะ
<laughs>
ครับ
อ่ะอย่างล่าสุดปิดที่สุดท้ายด้วยที่เซ็นทรัลเวิลด์พร้อมประกาศชื่อด้อม
แฟนอม BS
BS ครับ
เป็น BS วะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยนี่คืออะไรฮะ
สอนวิธีออกเสียงชื่อแฟนคลับที่ถูกต้องเลยค่ะ
ออกเสียงอย่างถูกต้อง
ขอออกเสียงชื่อแฟนคลับที่ถูกต้องใช่ไหมฮะ
อ่า
BS
บีอัส
BS
ครับ
BS ครับ
ไม่มีมากกว่านั้นฮะ BS ครับผม
ครับผม BS อย่างเดียว
ไม่มีแบบเรียกแบบน่ารักน่ารักเป็นน้องบีอา
น้อง BS ของบัสอ้วน
อุ้
มีคน
เอ้ย
ย
BS ของบัสอ้วนมีคนชอบเขียน
ได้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 
ทำไมถึงต้องเป็นชื่อนี้
ทำไมถึงต้องเป็น BS ล่ะ
อ่า
ก็ ก็เดิมทีเหมือนแบบว่าเราอยากจะตั้งชื่อด้อมที่มันมีความคล้ายๆกับชื่อของเราคือบัสใช่ไหมฮะก็เลยแบบว่าได้ชื่อหนึ่งมาคือ BS
us us
ซึ่ง BS ตอนแรกมันเป็นเหมือนแบบว่าสองคำที่ไม่ได้ต่อกันก็เลยแบบพยายามหาชื่ออื่นๆบ้างแต่สุดท้ายมันก็เหมือนแบบว่ากลับมาที่ชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอ่ะเราก็สืบหาความหมายต่อความหมายมันก็คือ
ก็ความหมาย มาเป็นเรา
เหมือนแบบ มันเป็นเราอยากให้อยู่กับพวกเราอย
มาเป็นเราใช่
มาเป็นพวกเรา
ากแบบว่าให้ทุกคนแบบ be together with us อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมาอยู่กับพวกเรามันเลยมี
ใช่
quote ที่ว่าแบบว่า อะไร B with
Be us with bus
บี
B us with bus B with bus B us
B ใช่ B with us อ่ะ
อ่าใช่
ใช่มันเลยมันเป็นที่มาของ B us ครับผม
บีอัสของบัสอ้วนฮะ
B us ของบัสอ้วน
วัดด้วย
บัสอ้วนอ่ะ
เป็นไงเช็ค feedback แฟนๆเขาไว้ยังไงไหมเขา happy ไหมชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นมีเนี่ยมี
อ๋อก็
คนหนึ่งเห็นในทวิตเขาบอกว่าเอ้ยใน X เขาบอกว่า
ในเอ็กไอค่ะ
เฮ้ยเนี่ยฉันว่าแล้วว่าชื่อนี้ฉันแบบทายถูกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่คนนั้นก็คือนั่งอยู่ด้านหน้าเลยครับ busking แบบว่าเขาก็ตอนที่เรายื่นไมค์ถามเขาว่าเนี่ยคิดว่าชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็มี
เออ
อ่า
คนพูดว่า BS นะผมก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาเอา
มาจากไหน
มาจากไหนหรือว่าเขาแบบน่าจะเก่งมากครับ
อ่า ครับเก่งมากเก่งมากอุ้ยเก่งมากเก่งมาก
BS
อ่ะน้องภูล่ะน้องภูได้เช็คบ้างหรือเปล่า
ดาวศุกร์
ก็เช็คครับแต่ว่าผมคิดว่าคนที่ดีใจกับแฟนคลับก็น่าเป็นพวกเราด้วยที่เหมือนแบบ ได้มีชื่อเรียกให้แฟนๆและทีมเพราะเหมือนแบบพวกเราก็คิดกันมานาน แล้วก็แบบไตร่ตรองกันมานานมากกว่าที่แบบ
ใช่
ใช่
จะสรุปออกมาเป็น BS ก็จริงๆ รู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่สำคัญมากๆครับเพราะว่าจริงๆเราประกาศที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะแล้วเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยพวกเราก็เคย busking ไปแล้วรอบหนึ่งตอนที่ยัง
กลับมาแล้วใช่
ใช่
เป็น
trainee
trainee
เป็นนี่
กันอยู่
789ก็พอได้กลับมาที่เซ็นทรัลเวิลด์อีกครั้งแล้วก็ได้เจอแฟนๆอีกครั้งก็รู้สึกอบอุ่นใจครับแล้วก็รู้สึกพิเศษมากๆที่ได้ประกาศพร้อมกับแฟนๆณตอนนั้นเลยครับ
ยา
ใช่
ซึ่งน้อง BS เราก็คือแบบโตขึ้นเรื่อยๆเลย
อะไรนะฮะ
ด้อมใหญ่ขึ้นเรื่อย
ใช่
ใช่ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆใครยังไม่เป็น
ใช่ครับ
BS เนี่ยก็ครับก็ลองมาเป็น BS ได้นะครับของบัสอ้วนฮะ
ลองได้ครับ ใคร
สามรอบแล้วสามรอบแล้วนะ
เล่นไม่หยุดเล่นไม่หยุดเลยอันนี้
ใช่ครับ ผมถามพี่กลับแล้วนะไม่มีอะไร
ล่าสุดเพื่อนๆก็กำลังจะตามมาติดๆแล้ว
อ่า
กำลัง
อ๋อน้องไดซ์
อ๋อ
น้องลูกเต๋า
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 ลูกเต๋า
น้องลูกเต๋า
ครับก็
ลูกน้องบัตอ้วนอะ
ของบัสอ้วนใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้
ยังไงฮะ
ยังไงฮะจะยังไงฮะ
ไม่ถึงว่า
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ก็เป็นยังไงบ้าง
เพื่อนๆกำลังจะแบบว่าเดบิวต์แล้ว
ผมเห็นช่วงนี้เขาก็อาจจะซุ่มซ้อม
ก็แบบซ้อม
ซุ่มซ้อมถ่ายนู่นถ่าย
เห็นเข้ามาทุก
ถ่าย
นี่
วัน
นู่นถ่ายนี่อะไรอย่างงี้
เออ
เห็นเข้ามาทุกวันไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันแบบ
กินข้าวข้างกันอยู่
ใช่แล้วก็แบบ ต้องรีบกินข้าวรีบไปแบบว่าไปอยู่ในห้อง
ซ้อมไปอยู่ในห้องซ้อมอะไรอย่างงี้
ใช่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะเตรียมการเดบิวต์แบบเป็นจริงเป็นจังแล้วก็เขาก็ซ้อมกันอยู่อย่างหนักครับผมของ
ใช่
เอาเป็นว่าเห็นทุกอย่างนะครับ
น้องลูกเต๋า
เห็นทุก
อุบไว้ก่อน
เนี่ยเห็นทุกอย่างแต่ขออุบไว้ก่อน
ใช่ฮะ ดีฮะดีแน่นอนครับรอติดตาม
ครับผม
ก็ภูมิใจมากๆครับภูมิใจ
ครับผม
ครับ
แล้วอย่างนั้นเราจะมีโอกาสเห็นแบบว่าพวกคุณแบบว่า stage ร่วมกันไหม
ผมว่ามีแน่นอนไหมนั่นมันก็ควรจะมีไหมน่าจะมีอ่ะเออ
อ๋ออันนี้ผม ก็ คาดหวังฮะ
ถ้าอยากความจริงส่วนตัวก็อยากให้มีครับแต่ก็ยังไม่รู้แล้วกันว่า
อืม
จริงๆแล้ว process ในอนาคตจะเป็นยังไงแต่ก็ขอให้ขอติดตามไว้ก่อน
อืม
ใช่
ใช่ครับเราอยากร่วมงานกันอยู่แล้ว
ครับผม
แต่อยู่ใกล้กันนิดเดียวครับไม่ต้องห่วงครับ
อยู่กันโอ้เจอกันตลอดทุกวัน
ใช่ อยู่ในใจอยู่ข้างซ้าย
อุ้ย
ๆแล้วในฐานะเป็นรุ่นพี่เขาล่ะเราแบบมีการแบบว่าแนะนำอะไรยังไงเขาไหม
โห
โอ้โห
หรือ
อุ้ย
มีการแบบรับน้องอะไรเขาไหม
แนะนำเหรอฮะ
เขินเลยเรียกเป็นรุ่นพี่ครับเราเรียกว่าเราโตมาด้วยกันดีกว่าแค่มีเหมือนมีคนที่มันฟักออกมาก่อนใช่ไหมฮะ
เออ ฟูมฟักออกมาก่อน
ได้
ฟูมฟักออกมาก่อนใช่เหมือนฟักไข่ออกมาก่อนใช่แต่ว่า
ฟักใครออกมาก่อน
คือระยะเวลาการโตเนี่ยเราโตมาด้วยกันแล้วก็แบบเราเรียนรู้อะไรมาพร้อมกันก็อยากให้
ใช่ครับ
รักพวกเราแล้วก็รักไดซ์เหมือนกันครับผมเพราะพวกเราก็
ใช่ครับ
เป็น relationship ที่ดีต่อกันมาตลอด
ครอบครัวเดียวกันนะครอบครัวเดียวกัน
เติบโตมาด้วยกันครับ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะงั้นฝากหน่อยทั้งบัสทั้งน้องไดฝากแฟนๆให้ติดตามพวกเราทุกคน
ได้ครับอ่ะน้องภูพูดสักหน่อยไหม
ให้น้องภูฝาก
ได้ฮะ
อ่ะน้องภูฝากน้องภูฝาก
ก็แน่นอนครับว่า
ไปแล้วบุ๊
ฝากพวกเรา busbecauseofyouishine แล้วก็ น้องชายของพวกเราน้องลูกเต๋า
ไดซันเรย์
Dice Sunray นะฮะ
ไดซินเรย์ครับ
ก็เร็วๆนี้ทั้ง
ครับผม
Dice แล้วก็ทั้ง BUS เลยก็จะมีผลงานแน่ๆไงก็อยากให้ทุกคนติดตามใน
ทาดาเลเบล
YouTube Label
เลเบลหรือเลเบล
Label Label
ทาดาเลเบลฮะ
สีครับน้ำเงินน้ำเงิน
ใช่เราใช่ไหม
ใครเราใครเราใครเรา
อ๋อพอดีผมพูดเป็นแต่แซงโล
ใน
ทาดาเลเบล
YouTube Label
เลเบลหรือเลเบล
Label Label
ทาดาเลเบลฮะ
สีครับน้ำเงินน้ำเงิน
ใช่เราใช่ไหม
ใครเราใครเราใครเรา
อ๋อพอดีผมพูดเป็นแต่แซงโลลองฮะ
เอ้ย
อ๋อ ขอโทษนะ
ไปเรื่อย
ทาเลเบลครับผม
ตาไลเบลครับ
สีน้ำเงิน
ไฟตามได้ครับ
ครับ
spoil ซิงเกิลต่อไปเลย
อะไรนะฮะ
เปิดโอกาสให้ spoil ซิงเกิลต่อไป
ผม ไม่ถนัด spoil ครับ main spoil เขาเดินแบบอยู่เมื่อกี้ครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนติดตามนะฮะแล้วก็ใครที่ยังไม่เป็น
อ่า BS
BUS ของบัสอ้วนเนี่ยก็อยากให้ มาเป็นสี่รอบแล้วใช่ฮะอยากให้มาเป็น BUS แล้วก็ สัญญาว่าพวกเราจะทำผลงานออกมาแบบตั้งใจที่สุดแล้วก็ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานที่ดีให้ BUS ทุกคนนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณคร
ครัับ
บ